สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิค อันนี้เป็นคลิปทำขึ้นเพื่อ เป็นการเรียนรู้เทคนิคในการทำงาน ในจุดที่แบบ เราต้องมาเบิ้ลนะครับ เป็นจุดที่อันตรายคือยัง ระบบ network ยังใช้งานอยู่ อันนี้ก็ เรามาเบิ้ลเข้าในถาดเดิมนะครับ ก็มาดูการทำงาน ของของทีมงานเรานะครับผม อันนี้เป็นเทคนิคที่เอามาฝากหลายคนอาจจะรู้แต่หลายคนอาจจะไม่ ไม่รู้นะครับผม เป็นเทคนิคนิดนิดหน่อย อยากจะทำคลิปมา ฝากทุกคน เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา เทคนิคการเบิ้ลถาดเขาทำกันยังไงนะครับผม โดยที่ระบบ network เรายัง ยังใช้งานได้อยู่ อันนี้เป็นเนี่ย เราเราจะปล่อยแสงมามันจะเห็นแสงนะครับ เราใช้ โอ ที ดี อาร์ เป็น เป็นตัว ตัวบ่งบอกว่า เราจะต่อคอที่เท่าไหร่ เทคนิคง่ายๆครับผม ไม่ยาก ทุกคนทำได้ครับ อันนี้ก็ซูมิโตโม่เหมือนเดิมครับผม แซด หนึ่ง ซี ง่ายๆครับผมทีมงานเรา แต่ว่าฮีทตัวนี้แท่งเหล็กมันหายหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่หายใช้ได้อยู่ เช็ดหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
อันนี้ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูได้ เนี่ย โอ ที ดี อาร์ มันจะยิงแสงมา เนี่ย ถ้าเราตัดหน้าตัดดีอ่ะ เรามองด้านข้างไม่เจอแสงนะครับ เนี่ย เราต้องแบบเข้าหน้าตรงอย่างเดียว ส่วนคอใช้งานมันก็จะมีสีระบุอยู่ ก็หลายคนก็ทุกคนแหละน่าจะรู้นะครับ ที่ใครที่ทำงานสายนี้ก็น่าจะรู้ว่ามัน สีอะไรคอไหนครับ แต่ว่าบางพื้นที่ จับแม่สีขึ้นมาไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นั้น ก็ต้องสอบถามทางเจ้าหน้าที่เขานะครับผม โอ้ได้ครับผมแค่นี้ได้แล้วครับผม ใช้ดีครับเครื่อง ใช้ดีมีมาตรฐาน ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ